ฮัลโหล
โอ้สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีจ้า อัน มื้อนี้กา สิพาหมาออกมาย่าง พาหมาออกมาย่างเล่นแล้วก็พาน้ำปันออกมาเล่นพาเพิ่นไปไอ สวนสาธารณะใกล้บ้านจ้า
อืมฮึ
กับพิมพ์คิดว่าสิไปเก็บแอปเปิลนำเนาะจ้าถ้ามีเนาะถือถุงมาพร้อม เนาะน้ำปัน ถือถุงมาด้วยเราจะไปเก็บแอปเปิลกัน ไปจ้ามาลุ้นกันว่าสิได้บ่ ไปเลยจ้า เอามาหอด park แล้วจ้ะ
อันนี้พันธุ์สีเขียวเหรอ
ต้นบัก พันธุ์สีแดงลูกแต่ว่าเขายังไม่สุกไง
กินได้เหรอ
ชิมได้เลือกดูลูกแดงๆได้นะ อาจจะยังจะมามีคิดว่ามันน่าจะยังเปรี้ยวอยู่
นี่ไงนี่เป็นสีแดงแต่มันเน่า มีอะไรอีกไหมไม่มีไม่มี
นี่ทางนี้ต้นใหญ่นี่ต้นใหญ่นี่ลูกใหญ่ เอลิคเมีย
แดงแดง
แดงอยู่ใช่ไหม
เดี๋ยวนะคะ
<laughs>
กินได้ใช่ไหม
กินได้ลองชิมดู
ไม่สุก
<laughs> มันจะยังเปรี้ยวอยู่ต้องรอให้เขาแดงก่อนถึงมาเก็บ
ใช่เดี๋ยวเรามาเก็บ
แต่เราเก็บไปกินกับพริกเกลือได้
อ่า
คุณต้นนี้แห้งดกคุณนะ เป็นพวงเป็นพวงเลยจ้ะ สะออน
โอ้
ป้าคุณนะ ยังหน่วยหน่อยเป็นพวงเป็นพวงอยู่ โอ้ยสะออน ว่ามันบักกะท่านบ้านเฮาบุละป้าดพวกเนี้ย งานี่ต้นนี้ดกแห้งจ้ะ สุดฤทธิ์สุดเดช ต้นนี้ก็ดก นะ พุ่นนะ ปาดปาดปาด หน่วยหน่อยๆแนวๆอันนี้น่าสิเป็นพันธุ์หน่อยหรือเปล่า <laughs> กับบ่หน่อยปานใดเด้เนาะ บางคนเขาเจ้าดองเป็นเขาเจ้าก็เก็บไปดอง ดองกระแซบปักแอปเปิลนี่ เอามานี่ก็ได้ เดี๋ยวลองชิมดู แซ่บ อันนี้ผสมปันได น้ำปลา
เรียบร้อย
เดี๋ยวพิมพ์สิเก็บ ไปกินกับแจ่วปลาแดก เก็บไปกินกับพริกเกลือเนาะจ้ะ
เออ
แซ่บ ในยังอ่อนๆอยู่ แซ่บ Are you having fun?
Yes. Wow. อันนี้ ได้มานั้น ทุกคนคะ อันนี้น้ำปั่นชอบอันนี้นะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดน้ำปั่นเบื่อนี้แล้วเดี๋ยวน้ำปั่นจะไปเล่นอีกอันนึงนะคะ
โอเค
เดี๋ยวเราไปเล่น
<laughs> Careful.
เล่นอันนี้ไหม ไปเล่นอันนี้ เดี๋ยวน้ำปั่นจะมาหมุนอันนี้นะคะ
Spin.
ใช่ มันจะมีเป็น tree เป็นเรือนะคะที่เราจะต้องออกไปจากที่นี่
Mountain.
แล้วก็ volcano นะคะคือภูเขา แล้วก็อันนี้อันเดิมมา เดี๋ยวเรามาหมุนกันเลย
What are you gonna get?
ได้ volcano
Ah,
กลางๆ volcano เดี๋ยวเรามาหมุนรอบสองนะคะ
okay.
ว้าอันนี้หมุนแรงจริงนะ
<laughs>
มาเดี๋ยว tree เราจะไว้ที่ไหนไปดูกันค่ะ
Again.
เดี๋ยวหมุนใหม่เพราะว่าเราซ้ำตลอดเลย ให้ได้เรือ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  มาดูนะเย้
Yes. <laughs>
อู้เดี๋ยวเราไปเล่นอันต่อไป
ค่ะ
เดี๋ยวไปเล่นอันนู้น ของเด็กแต่ผู้ใหญ่ก็เล่นได้นะ แล้วมันจะเข้าไปในเรือเลย อันนี้คือเรือ เย้
<laughs>
เดี๋ยวเราไปสไลด์ตรงนี้
โอเค
เดี๋ยวเราจะ
<laughs>
เดี๋ยวอันนี้จะเอา เดี๋ยวเราไปเล่นอันต่อไป ก็จะเป็นอันนี้ เราต้อง หมุนอย่างนี้ เราก็ขึ้น แล้วหมุนต่อไป <laughs> เราก็ไปทางนี้ ทางนี้ทางนี้ เป็นรถไฟที่แบบต้องให้เรา
It's the train. <laughs>
มาแล้วค่ะ เอาเลยค่ะคุณ ขอบคุณที่ train มาส่ง อ๋อเรามาถึงบ้านแล้ว train ส่งถึงบ้านแล้วเนี่ย
โอเค
เราก็จะขึ้น เพราะว่า train เขา ส่งเรามา
โอ้ really high.
สูงอยู่นะ มันมีอีกนะคะในนี้
Get in the house. Hello.
โล
<laughs>
มาและตัดเล่น แล้วเราเล่นต่อไป โอเคนะคะ น้ำป่า ก็ขับรถ
It's the truck. ขับรถเหรอ
แค่ขับรถ
You driving?
เนี่ย ขับรถ ดื้อดื้อดื้อ ฮ่า ไม่ง่าย ถึงเรือแล้ว
อันนี้เรือเหรอมามี่คิดว่าเป็น plane
เรือ นี่ไง นี่ดูมันมีตรงนี้ เป็นเรือ
อันนั้น baby หรือเปล่าของ baby หรือเปล่า
แม่หนูเคยเล่นแล้วมันเล่นได้ นี่เล่นได้ไหน สนุกอ่ะแต่วันหน้ามาเล่นอีกนะ ดู สนุกนะคะทุกคน โอเคพอแล้วอันนี้มันเบบี้เกินไป เดี๋ยวเราไปเล่นต่อไป ต่อไปที่น้ำปั่นจะเล่นนั่นก็คือ นั่นก็คือ อันที่มันเป็นที่ train ที่หมุนได้หนูชอบอันนั้น
โอเค
Let's go. นี่มันเป็นทางแบบเหมือนเขาสร้างมันเป็นถนน train ที่แบบ อันนั้นทำมาจากไม้เขาจะสร้างให้เหมือน train
อ่า เหมือนรางรถไฟ Train track อือฮึ
เห็นไหม ความเหมือนมันเหมือนนะ
Yeah.
โอเคเดี๋ยวเรามาใหม่นะคะถ้าเกิดน้ำปั่นได้เรือ น้ำปั่นคือชนะเลยนะ
จริงเหรอ
ใช่
Oh no.
ไม่ได้อะไรเลย
<laughs>
What แต่หนูได้ถูก
One more time.
แรงนะ
<laughs>
เรือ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 เย้
Yay!
เดี๋ยวน้ำปั่นจะเล่นนานๆหน่อยนะคะเพราะว่ามันสนุก
<laughs>
เดี๋ยวเรา
สนุก
สนุก
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวเราเล่นอะไรต่ออ่ะเล่นอันนั้นดีกว่าน้ำปั่นยังไม่เล่น อันนี้น้ำปั่นยังไม่ได้เล่นครบอันเลยนะคะมันมี อันนี้อันนี้อันอะไรปีนหมดเลยน้ำปั่นเล่นก่อน ว้าว น้ำปั่นอะไรแล้วนะคะ
Hello.
นี่ไง ขึ้นเลย กัปตันเรือมาแล้วจ้า ว้าว เย้
สิปล่อยน้ำปั่นเล่นประมาณจัก15นาที20นาที ก็สิกลับบ้านละจ้ะเพราะว่า ฝนเริ่มตั้งเค้ามาแล้วเนาะ เอาก่อนกลับบ้าน สิได้พากันกลับบ้านแล้วแต่ว่า ยังสิเก็บแอปเปิลปันไปกิน ไปจิ้มแจ่วซะก่อนเนาะจ้ะ
ขึ้นเกี่ยว
ไหนมาขอใส่ถุงหน่อยลูก
ถุงเราใหญ่เก็บได้หลายลูกเลยนะคะ
อือฮึ
นี่หนูเก็บอันนี้ได้ไหม
อ่ะโอ้เล็ก
เอามันใหญ่เหรอ
นี่เอาลูกนี่ มาเก็บทางนี้นี่
อุ้ยนี่ อันนี้ได้ไหมใหญ่อยู่นะ
นี่มาทางนี้
ลูกใหญ่จังอะ อันนี้จะเป็นแบบใหญ่ ใหญ่ big big เออเอลี่ don't eat it เดี๋ยวดูก่อนโอ้อันนี้ใหญ่ เอ้ยอันนี้ใหญ่พอ เดี๋ยวเรามาเก็บอันที่แบบลูกใหญ่ๆมันจะได้เปรี้ยวเจียว
อือฮึ
น้ำ ลูกใหญ่เอ๊ะ ไม่มีลูกใหญ่แล้วเนี่ย อันนี้ลูกใหญ่ไหม
ได้ค่ะ
เดี๋ยวตรงนี้ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ไปดูตรงนู้น ตรงนี้ก็จะมีลูกใหญ่ไม่ค่อยเยอะยังไง นี่นะคะ อันนี้ต้องไปล้างนะ ไปล้างหมดเลย
เดี๋ยวกลับบ้านไปเราล้างก่อนค่อยกิน โอ้
มาเก็บต้นที่สองนะคะ โอ้เจ็บมือ
เอลลี่
<laughs> โอ้อันนี้ใหญ่กว่าต้นเมื่อกี้นะคะเนี่ย มันแอปเปิ้ลปกติเลย
<laughs> น้ำปันเป็นตากุ้งยิ่ง นี่ลูกนี้นี่
อันนี้เหรอ
เริ่มแดงนิดๆอือฮึ
เจ็บมือ เก็บพอ อ๋อนี่ไงอันนี้ได้ ได้ไหม
ได้ค่ะ
เราจะเก็บเฉพาะอันที่มันแดงใช่ไหม
ใช่แดงนิดหน่อยได้
อันนี้ได้ไหม
ถ้าแดงนิดหน่อยแปลว่าเขาเริ่มแก่แล้ว
แต่ก็คือแบบมันจะแดงแล้วมันจะกินได้
ใช่
ถ้าเกิดมันไม่แดงมันกินไม่ได้
อันนี้ ก็กินได้ค่ะแต่มันก็จะเปรี้ยวไงเราเอาไปกินกับพริกเกลือไง
พริกเกลือเดี๋ยว จะลองทำ
เอาไปกินน้ำแจวนะบ้านเขาเอิ่นกินกับแจวน่ะ
คนอังกฤษเขากินไม่จิ้มแจ่ว
ไม่
อันนี้ จะแดงนิดนึง
อือฮึ
น้ำปั่นดูแล ผมใครไม่รู้ติด <laughs> ผมหนูนั่นแหละ
อืม
เอลี่ เอลี่ don't eat it อันนี้ลูกเล็ก แต่ก็เก็บได้เพราะว่า มันแดงนิดนึงตรงนี้
อือฮะ
เดี๋ยวอ๋ออันนี้เก็บได้ อันนี้ได้อยู่เพราะมันแก่แล้วจะแก่แล้ว ไหนดูสิเราเก็บได้เท่าไหร่ละ น
โอี่้เยอะ
ไม่ใช่ apple apple you know this apple okay right give you the apple ouch no Ellie no that's not your food.
อ๋อ this one is big น้ำปัน
อันนี้ใหญ่กว่า
Oh yeah this one big as well.
เอเลย หมาก็อยากกินแล้วเนี่ย Don't eat <laughs>
Big one.
แก่แล้ว อันนี้ก็ใหญ่
โอ้
โอ้มันเก่าตะกร้าให้เลย
<laughs>
โอ้ ต้นนี้หนูว่าลูกใหญ่นะถ้าเกิดแบบไม่กี่วันมันก็
อือฮึ
แดงเลย ไป Ellie, can you look for me for big, big, big apple? Okay. This one, this one. Good girl. Good girl. That's a big one, Ellie. This one. Okay. This one. Ah. Ellie. Apple, apple, okay? Apple. Ooh, dang. Look, Ellie, this red one. <laughs>
Right, should we go home now?
I.
I think we got enough.
Oh, enough.
Yeah, we're going home.
Yep.
ไป
Look.
Oop, oop, Ellie. Ooh, that's a lot. Come on, we're going home now.
Okay.
ไปจ้าบัดนี้ก็สิพากันกลับบ้านแล้วบัดนี้ ฝนตั้งเข่ามาแล้วจ้าหมาก็ได้แล่นสนุกสนานกันไป
<laughs>
<laughs> น้ำปั้นก็เล่นอัน เล่นของเล่นแล้วม่วนบ่
ม่วน
ม่วน <laughs> ก็สิพากันกลับบ้านแอปเปิลก็ได้แล้วจ้าเก็บแอปเปิลไปกินกับแจวก็ได้ถุงบักใหญ่แล้ว <laughs> ไปจ้ากลับบ้านแล้วสวัสดีจ้าบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บบ๊ายบาย